ในคลิปก่อนผมเพิ่งสอนใช้งาน Flow ไปนะครับ ซึ่งจะเป็น เอ ไอ สำหรับคนที่สมัคร Gemini Pro หรือว่า Gemini Ultra นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ Google เขาอัปเดตใหม่นะครับ ที่จริงเขาอัพมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับ ว่าตัว Gemini Pro เนี่ยเขาจะปรับไปให้เป็น หก คลิปต่อวันนะครับ ต่อเมลนะครับ หก คลิปต่อวันต่อเมลนะครับ แล้วค่อยไปเพิ่มลูกข่ายเข้ามานะครับ ส่วนเจ้าตัว Flow นะครับก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเขาให้ตัวฟรีนะครับ ไม่ต้องไปสมัคร Pro ไม่ต้องไปสมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราแค่เข้าไปใช้ในแอป Gemini นะครับหรือว่าในเว็บก็ได้นะครับ
อาตมาเป็นเอ ไอที่สร้างจาก Veo สาม
เขาก็จะให้เราสร้างคลิปนะครับ
ทำในโทรศัพท์ผ่าน Gemini ก็ได้
ได้แบบฟรีๆเลยนะครับทำเสียงได้ Veo สามเต็มตัวเลยนะครับปัจจุบันนี้เขาบอกว่าให้
ใช้ฟรีด้วย ทำไม่เป็นก็ดูช่อง Krunat Graphics
หก คลิปนะครับ ให้ลองใช้ฟรีเนี่ยหกคลิปนะแต่ทั้งนี้เขาก็อัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาพยายามให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้นะครับ หก คลิปเนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกผมจะแปะลงในคอมเมนต์ให้นะกันนะครับ อ่าโอเค วันนี้ผมจะมาพาใช้นะครับ Veo สาม ผ่านโทรศัพท์แบบฟรีนะครับ การทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำกันเลยครับ มาดูกันครับ สำหรับใครที่โหลดแอป Gemini ไว้แล้วนะครับ เราก็เปิดเข้ามาที่ Gemini ครับ มาคลิกที่จุด สาม จุดเจอคำว่าวิดีโอนะครับ ที่จริงมี Deep Search มีอะไรด้วยนะครับ เขากำลังเพิ่มเข้ามาให้ประเทศไทยได้ใช้เนาะ เรากดเข้ามาที่ตัววิดีโอนะครับ จะเป็นวิดีโอสามฟ้าตัวนี้ ผมจะก๊อปคำสั่งไว้เลยนะกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการพิมพ์นะ ผมจะก๊อปคำสั่งเอามาวางเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะทำเป็นคลิปแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นคลิปแนว เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ เกี่ยวกับการทำอาหารนะ ผมจะทำเป็นเกี่ยวกับลิงคิงคองทำอาหารอยู่ในห้องครัวนะครับ เป็นลิงคิงคองตัวสีน้ำตาลนะครับ ตัวสูงเท่าคนนะครับ แนวสมจริงนะ เราก็จะให้เขาย่าง ทำอาหารสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนเป็นย่างสเต็กแล้วกันนะครับ ตัดทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นย่างสเต็กแล้วกันนะครับ เนื้อสเต็กนะครับ โอเค ส่วนตัวเสียงตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะทำเป็นเสียงคนเป็นบทสนทนาพูดหรือว่าบอกว่าพูดอะไรก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมทำเป็นเสียงในห้องครัวง่ายๆแล้วกันนะครับ อ่านี่ให้เข้าใจง่ายๆเลย พร้อมแล้วก็กดส่งครับ นี่กดส่งไป เขาก็จะสร้างออกมานะครับนี่ปกติใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ก็จะสร้างออกมาได้แล้ว อันนี้ผมตัดมาตอนที่สร้างเสร็จนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ จะเห็นว่าจะใส่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ออกมาเหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้ดีก็เป็นพร้อมภาษาอังกฤษ แล้วก็ใส่คำพูดเฉพาะภาษาไทยจะดีมากเลยนะครับ ทีนี้ผมจะสลับมาอีกหนึ่ง account นะครับ มาดูกันว่าทำได้กี่คลิปนะครับ เนี่ยคือคลิปที่หนึ่งครับ คลิปที่สองนะครับที่ผมสร้างไป คลิปที่สามครับ คลิปที่สี่ คลิปที่ห้านะครับ คลิปที่หกนี่ครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้หกคลิปนะครับ ก็เอามาลองดูกันในคลิปนี้นะครับว่าเป็นยังไง
ไอ ที่สร้างจาก Veo สาม ทำในโทรศัพท์ผ่าน Gemini ก็ได้ แถมใช้ฟรีด้วย ทำไม่เป็นก็ดูช่อง Krunat Graphics
เป็นไงกันบ้างครับ Google นี่คือบริษัทเจ้าพ่อนักบุญจริงๆนะครับ ก็ยอมใจเขาจริงๆครับ ให้ใช้ฟรีนะครับ ที่จริงการ gen แต่ละครั้งเนี่ยมันมันเปลืองเซิร์ฟเวอร์ของเขามากๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็ให้เราใช้ฟรีเนาะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากไปใช้แบบ Pro นะแล้วก็ไปทำใน Flow ได้ด้วยนะครับ ก็มีคลิปสอนแบบฟรีๆนะครับ มาสอนเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็ได้รับการอัปเดตข้อมูลจากเพื่อนๆในกลุ่มเหมือนกันนะครับ ก็มามีอะไรก็มาแชร์แบ่งปันเรียนรู้กันได้นะครับ ก็เรียนรู้อยู่เหมือนกันครับ เรียนรู้อยู่ทุกวันนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามากดชมแล้วก็ติดตามกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
แล้วเจ้าฮู้บ่ว่า คนเฮ็ดบ่ได้ใช้ คนใช้บ่ได้เฮ็ดแม่นหยัง
แม่นหยังล่ะ
กะโลงศพเจ้านั่นเด้
<laughs>